สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเราเอาอะไรไปภูกระดึงบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มด้วย power bank นะครับ อันนี้ไป3วัน2คืนเลยจะเอาไปเยอะหน่อยนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นแค่ 10,000 ถึง 20,000 มิลลิแอมเท่านั้นครับ อันแรกเป็นของ eLoop นะครับ ความจุ 20,000 มิลลิแอมครับ ผิวจะเป็นแบบผ้าครับ และสามารถ wireless charge ได้ด้วยครับ และเราใช้หัว Type C สำหรับชาร์จตัว power bank แล้วก็สามารถใช้ USB A หรือ Type C สำหรับชาร์จอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยครับ อันต่อไปเป็นของ Baseus ครับ ความจุอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมตัวนี้บอกเปอร์เซ็นต์ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ด้วยครับ และรุ่นนี้ก็มีสาย Type C มากับ power bank ด้วย และสามารถชาร์จตัว power bank ด้วย Type C หรือ Lightning ก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นของ eLoop ครับ ความจุอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมผิวจะเป็นหนังครับ แล้วก็เป็น wireless charge แต่นี้จะต้องใช้ micro USB เพื่อชาร์จตัวเครื่องนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็นของ Baseus ครับ อันนี้จะมีปลั๊กด้วยครับ ก็สามารถชาร์จอุปกรณ์โดยตรงตอนเสียบปลั๊กได้ครับ ส่วนถ้าเสียบตัวเครื่องเฉยๆ ไม่ได้มีอุปกรณ์อื่นต่อ ก็จะเป็นการชาร์จตัว power bank เลยครับ ส่วนความจุอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมครับ ส่วนสายต่อก็จะเอาไปแบบ 3 in 1 มี micro USB Lightning แล้วก็ Type C ครับ และอีกสายหนึ่งก็เป็น Type C to Type C แล้วก็มี adapter Type C เป็น Type A ด้วยครับ ต่อไปจะมาดูพวกไฟกับไฟฉายนะครับ อันแรกจะเป็นตะเกียงครับ สามารถชาร์จจากการต่อปลั๊ก แสงโซล่าร์หรือถ่าน 2A 3 ก้อนครับ ตอนใช้ก็ดึงขึ้นนะครับ แล้วนี้ก็สามารถใช้เป็น power bank ได้ด้วยครับ อันต่อไปก็เป็นไฟสไตล์หัวเตียงหรือว่าสองทางของ Baseus นะครับ สามารถตั้งเป็นออโต้ได้ครับ เพื่อจะให้ติดเวลาที่พบความเคลื่อนไหวครับ อันต่อไปจะเป็นไฟฉายไดนาโมครับ อันนี้ชาร์จโดย micro USB แต่ถ้าแบตหมดก็สามารถหมุนด้วยมือได้ด้วยครับ แต่จะสว่างน้อยกว่าครับ อันนี้มีไฟ 3 แบบครับ ไฟปกติสว่างขึ้นแล้วก็กระพริบครับ อันต่อไปจะเป็นไฟส่องสว่างสำหรับไว้บนโต๊ะหรือเข้าห้องน้ำนะครับ มีไฟระดับเดียวใช้ถ่าน 2A 3 ก้อนครับ ส่วนอันต่อไปเป็น 3 in 1 ครับ เป็นทั้ง power bank ไฟฉายกับพัดลมครับ ความจุอยู่ประมาณ 2,200 มิลลิแอมป์ครับ อันสุดท้ายจะเป็นไฟฉายครับ อันนี้ค่อนข้างสว่างครับ โหมดไฟฉายจะมี 3 ระดับครับ ต่ำ กลาง และสูง แต่ถ้าใช้ระดับสูงจะค่อนข้างร้อนเร็วครับ กดค้างประมาณ 2 วินาทีเพื่อเปิดครับ แล้วกดครั้งเดียวเพื่อเปลี่ยนระดับครับ ถ้ากด 2 ครั้งเร็วๆก็จะเปลี่ยนเป็นไฟข้างครับ จะมีเป็นไฟธรรมดากระพริบแล้วก็ไซเรนครับ แต่ถ้ากดประมาณ 5 วิก็จะเป็น SOS ครับ จะมีเสียงไซเรนและไฟกระพริบด้วยครับ ตัวนี้ก็มีแม่เหล็กสามารถติดตามที่ที่มีแม่เหล็กได้ด้วยครับ แล้วก็สามารถใช้เป็น power bank ได้ด้วยครับ ต่อไปจะเป็นหูฟังนะครับ อันแรกเป็นของ Baseus ครับ ชาร์จด้วย Type C แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์บอกว่าเหลือเท่าไหร่ด้วยครับ อันที่สองเป็น Redmi AirDots ครับ ชาร์จด้วย Micro USB ครับ แล้วสุดท้ายเป็นแบบสายครับ เป็นของ Philips ครับ ส่วนต่อไปจะเป็น Gadget อื่นๆที่เอาไปด้วยนะครับ อันแรกเป็นพัดลมพกพานะครับ ปรับได้ 3 ระดับครับ อันต่อไปเป็นเครื่องนวดครับ มี 3 ระดับครับ แล้วจริงๆมีหลายหัวต่อนะครับ แต่เอาไปแค่หัวต่อเดียวคืออันนี้ครับ อันนี้เป็นไม้เซลฟี่ครับ แล้วก็เป็นขาตั้งกล้องด้วยครับ มีรีโมทมาให้ด้วยครับ ต่อด้วยบลูทูธครับ ส่วนอันนี้เป็นกล้องครับ ยี่ห้อ DJI รุ่น Pocket 2 ครับ แล้วนี้ก็เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วความชื้นครับ แล้วก็ที่วางมือถือครับ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์เดินป่าต่างๆนะครับ อันแรกเป็น first aid kit ครับ จะมีพวกยาเช่นซาร่าทิฟฟี่คาร์บอนพวกนี้ครับ ก็มีพวกยาแดงพลาสเตอร์ แล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยครับ อันนี้เป็นเบาะจักรยานนะครับ เพราะจะมีวันหนึ่งที่จะไปขี่จักรยานด้วยครับ อันนี้เป็นหมวกครับ อันนี้จะมีคลุมทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ อันต่อไปเป็นสบู่ครับ โดยไม่ต้องล้างน้ำครับ และสองนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าครับ อันสีดำแล้วก็เป็นผ้าเช็ดตัวครับ สองนี้เป็นไมโครไฟเบอร์ครับ แล้วอันนี้เป็นกระบอกน้ำแบบนิ่มครับ ตอนหนึ่งก็ใช้กัดตรงหัวเอาครับ แล้วก็มีทิชชู่เปียกแอลกอฮอล์ wipes ครับ แล้วก็มีแว่นกันแดดครับ แล้วก็มีมีดอเนกประสงค์ครับ แล้วก็พวงกุญแจครับ แล้วนี้ก็เป็นไม้เท้าสำหรับเดินขึ้นลงครับ ส่วนอย่างอื่นที่เอาไปด้วยก็มีทิชชู่แบบธรรมดาครับ พวกเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ในห้องน้ำนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นพวกขนมต่างๆนะครับ ที่เอาไปด้วย ส่วนใหญ่มีลูกอมเยลลี่แล้วก็พวกซีเรียลบาร์ครับ ขอบคุณที่ชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็รอติดตามคลิปที่ไปภูกระดึงด้วยนะครับ